สะใภ้เศรษฐี เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดแก่ญาติโยมและ FC ทุกท่านทุกคน วันนี้หลวงตาสมบูรณ์ชะแนล จะได้สาธยายธรรมะ เป็นคำกลอนสุภาษิต หรือเป็นข้อความในธรรม ข้อความในธรรมะ ที่เป็นธรรมะเกี่ยวแก่บุคลาธิษฐาน เกี่ยวแก่กับบุคคล ธรรมะเกี่ยวแก่บุคคล ธรรมาบุคลาธิษฐาน ไม่ใช่ธรรมาธิษฐาน เป็นบุคคลอธิษฐาน บุคลาธิษฐาน นิทาน มีนิทานว่า จะยกขึ้นมามีนิทานว่า เศรษฐีมีสะใภ้ มีสะใภ้อยู่สองคน เป็นของเศรษฐีนี่ อยู่ในเรือนเดียวกันกับเศรษฐีนั่นแหละ มีสะใภ้สองคน สะใภ้น้อย สะใภ้ใหญ่ ลูกชายน้อย ลูกชายใหญ่ และก็มีสะใภ้สองคนอยู่ด้วยกัน เศรษฐีนั่นเขาก็เป็นคนร่ำรวยเนาะ ก็ทำมาหากิน กับบางคนเขาก็เป็นคนตระหนี่มั่ง เศรษฐีเนี่ย ถ้าเขาไม่ตระหนี่เขาก็ไม่รวยหรอกเนาะ เขาต้องเป็นคนตระหนี่ เป็นคนร่ำรวย เศรษฐีนี่มีลูกชายอยู่สองคน ก็มีลูกสะใภ้กันสองคนเหมือนกัน ลูกสาว ลูกสะใภ้คนโตนั่น ทอผ้าทอหูกอยู่ ทอผ้าทอหูกอยู่ แต่ลูกใภ้คนเล็กไม่ทอ หากับข้าวกับปลามาสู่ท่านเศรษฐีกิน วันหนึ่ง เศรษฐีเอ่ยปากว่า เขาไม่อยากเสียเงินเสียทองเนาะ เศรษฐีเนาะ สิ่งของในบ้านของเขา เขาไม่อยาก ไม่ยอมจ่ายยอมจบ เขาเลยบอกให้ลูกไพร่ว่า ไปหาเอาหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่นะ มาแกง อยากกินแกงหน่อไม้ สั่งลูกสะใภ้ไปหาหน่อไม้มาแกง อยากกินแกงหน่อไม้ ไอ้ลูกสะใภ้ทั้งสองคนนั่นก็ไป ต่างคนต่างไปหา ลูกสะใภ้คนโตนี่ ก็คิดได้ก็จึงไป เอาเสียมมาจอบไปควานดิน รอบๆโคนไผ่โคนต้นไผ่นั่นแหละ แล้วก็ตักน้ำอยู่ที่หนองที่สระขึ้นมาลด ทุกวันทุกวันลดทุกวันทุกวัน ลดแล้วก็ไป ทอผ้า ลดทุกวันอยู่นั่นล่ะ แต่ลูกสะใภ้คนเล็กเนี่ย ไม่ทันใจตัวเองเขาเป็นคนใจร้อน จะทำอย่างไร ถึงจะไม่ให้ปู่ เศรษฐีได้กิน อยากได้หน้าได้ตา เป็นเร็วเร็ว อยากได้หน้าได้ตาอยากตัดหน้าของ ผู้พี่สะใภ้ นางสะใภ้คนเล็กนั่นก็ไปเอาไฟไปเผาซะ เผาต้นไผ่ เผากอไผ่นั่น เผากอไผ่กอไผ่มันไหม้หมดแล้ว เหลือแต่ตอดำ บางลำก็ ยังบางลำก็ไม่ดำมันเหลือแต่ตอดำเป็นตะโกตอตะโกอยู่นั่นแหละดำไปแล้วก็ไม่นานแล้ว ก็เกิดแหนงขึ้นมาที่ลูกไผ่น้อยของเศรษฐีนะลูกไผ่คนเล็กนะ กอไผ่นั้นก็เกิดแหนงขึ้นมาเกิดหน่อขึ้นมาแหนงขึ้นมา พอสมควรแล้วนางก็ไปเก็บไปหักออกมา มาต้มมาแกงสู่ ปู่เศรษฐีกิน นางก็เก็บมาทุกวันนั่น นางก็ขยิมใจหัวเราะเยาะอยู่ว่า พี่สะใภ้คนโตนั้นเขาไม่มีปัญญาเหมือนหนู หนูมีปัญญาเขาคิดในใจของเขา เขา ใช้ปัญญาได้ใช้สมองของเขาเอาไฟไปจุดไปเผาแล้วก็เกิดหน่อไม้ไผ่ขึ้นมาเอามาแกงให้ปู่ได้กิน เขาดีใจ พอสะใภ้คนโตวันนี้อยู่มา เขาลดทุกวันทุกวันลดน้ำมาน้ำไปลดทุกวันทุกวัน ตอไผ่เง่าไผ่นั่นก็เกิดหน่อขึ้นมา หน่อขึ้นมาแล้วก็มีแต่หน่อใหญ่ เพราะว่ามันได้รับน้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกิดหน่อขึ้นมาสมควร พอ เอาไปต้มไปแกงได้ นางก็ไป เสียมไปแชะไปสับ เอามาปอกเปียก ฝานแกงสู่ปู่ ให้ปู่เศรษฐีกิน แต่ลูกไผ่ คนโตนี่ทำได้กินหน่อ อุดมสมบูรณ์หน่ออ้วนหน่อโตหน่อใหญ่ แต่ลูกไผ่คนเล็กนั่นไปเอาแหนงมันมาต้มมาทำ มันก็ไม่ได้กินดีแล้วเนาะ เพราะแหนงไผ่ไม่ใช่หน่อไผ่แหนงแขนงของมันที่เกิดขึ้นมาจากตอ จากข้อของมัน มันก็แค่ เท่านิ้วมือ เอามานางสะใภ้คนเล็กแล้วก็มาทุบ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 ปอกเปียวแล้วก็ทุบทุบทุบ แกงใส่น้ำหนอยานาง น้ำยานางแกงกิน แต่ก็แซ่บอยู่ แต่ มันไม่นิ่มไม่อ่อนเหมือนที่หน่อดินหน่อนางดินที่มันขึ้นมาจากดิน ไอ้สะใภ้คนโตนี่ก็เขาก็ ใช้ความเพียรความพยายาม ใช้ความอดทน กระทำเอาให้ได้มาซึ่งความดี ให้ได้กินดี อยู่ดีเขาก็เพียรพยายามทำ ตักน้ำลดทุกวันทุกวันจนเกิดหน่อขึ้นมา ได้แกงสู่ปู่กิน ไอ้สะใภ้คนเล็กนั่น คนหัว ยังไม่ถึง หัวสมองมันเตอร์กะว่าจะเอาให้เร็วทันใจ กะว่าจะตัดหน้าสะใภ้คนใหญ่ ก็ได้กินเหมือนกันแต่มันไม่ สบาย ไม่ดีเหมือน คนโต ต่อนั่นมา สะใภ้ทั้งสอง ก็ คิดอิจฉาต่อกันละเนาะ ต่างคนต่างอยู่ด้วยกันสะใภ้ทั้งสอง เสียถ้ำเดียว เสียถ้ำเดียวอยู่ด้วยกันสองโตไม่ได้ เอาไปเอามาก็ต้อง แยกกันออกไป ให้สะใภ้ คนเล็กออกไปสร้างบ้านอยู่ต่างหาก สะใภ้คนโตคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดอยู่กับปู่กับย่าต่อไป นี่เป็นธรรมะ พวกท่านทั้งหลายจงใคร่ควร พินิจพิจารณาดูว่า ให้มีสติและมีปัญญามีสมอง คิด ว่า สิ่งใด มันจะดี จะได้มาเร็วหรือได้มาช้า ได้มาช้าแต่ให้ดี ได้มาเร็วไม่ดีก็ไม่ สมควรที่จะกระทำเหมือนกับ สะใภ้เศรษฐีคนเล็กนี่ ถ้ามาช้าก็ขอให้ดี อย่างเขาว่านะมาช้าดีกว่าไม่มา มาก่อนแล้วก็ไม่ดีมาแบบ ก็โลกโพกเพก มาหลงโขงเขง มาแบบไม่ดีแบบไม่สมบูรณ์ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้สติปัญญาพิจารณาให้รอบคอบก่อนคือก่อนจะทำอะไรลงไปตัดสินใจทำอะไรลงไป จะให้มันดีก็ต้องใช้ความเพียรพยายาม ให้มันเกิดความดีความงามขึ้นมา อย่าใช้แบบสุกเอาเผากินพอลวกๆพอให้ได้กินพอไม่ได้ขายหน้าตัวเองอย่างนี้มันไม่ดีมันไม่สมหน้าสมตาเจ้าของตัวเอง ดังนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญและพิจารณาดูว่าสะใภ้เศรษฐีทั้งสองคนนี่มันเป็นอย่างไร อันสิ่งที่มันดีจึงเอาไปพฤติไปปฏิบัติตาม อันสิ่งที่ไม่ดีอย่าเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม ทำให้เราเสียหาย ไม่ดีเป็นแน่ ต้องเอาสิ่งที่มันดีมากระทำ มายึดเป็นหลักเป็นฐานในใจของตัวเอง และยึดเป็นแนวปฏิบัติต่อไป บอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลานให้กระทำความเพียรให้มีความดีความเจริญต่อไป ดังนั้นคลิปนี้ขอฝากท่านทั้งหลาย FC ทั้งหลายให้ใคร่ครวญพิจารณาดูเอาเถิด ว่าเห็นสมควรอย่างไรดีไม่ดี แล้วแต่ท่านจะพิจารณา วันนี้ถ้าเห็นสมควรอย่างไรดีอย่างไร แล้วก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดใจติดตามให้สมบูรณ์ชะแนลมั่ง ขอบคุณ สวัสดี